พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องพระเพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอานะครับควายยักษ์ควายใหญ่ไปเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้เพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับ อ่าแต่ละตัวเพิ่นสิมีราคาจังไดนะครับพันธุกรรมสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบกันเช่นเคยครับกับหนุ่มน้อยร้อยโกโลครับ น้องมอดครับผม
น้องมอด
ครับมื้อนี้ก็มาเปิดอยู่ที่ ง่ายมองกี่แล้วครับไอ้
<laughs> บ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอนครับมื้อนี้มาเปิดอยู่ที่บ้านหนองว่าทองครับผมตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผม
อยู่นี่เฮาขึ้นพักปังติ
นี่ขึ้นตำบลผักปังครับไอ้
โอ้
ทำในตัวอำเภอเลยครับนี่ครับ
อ๋อครับนี่ครับ
ครับ
ตำบลผักปังเนาะ
ครับ
บ้านหยังก่อ
บ้านหนองหว่าทองครับ
บ้านหนองหวาทองนะครับ
ครับ
ห่างจากถนนรอบเมืองบ่ไกลเนาะ
แม่นครับอยู่อยู่ใกล้ๆกับถนนรอบเมืองครับเขามาบ่จาก
อ่าประมาณประมาณสองโลเนาะ
สองโลนี่แหละ
อ่าประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ
เบอร์โทรกับเบอร์เก้าเบอร์เดิมครับศูนย์เก้าห้า
ครับ ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดแปดเก้าสาม
หนึ่งเก้าห้า เจ็ดแปดเก้าสาม
ครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับผม
นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์พร้อมกันเลยพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
นี่พี่น้องเฮานะครับ อ่ามื้อนี้ยักรายการ
มื้อนี้น่าจะห้าหรือหกรายการนี่แหละครับไอ้
หาหกรายการนี่เนาะ
ครับผม
มาวันนี้มาเบื้องรายการแรกเลยเฮา
ครับผม รายการแรกนี่ซื้อ เจ้าเทพประธานนะครับ
เจ้าเทพประธาน
ครับ เทพประธานนี่เป็นลูกของพ่อฟ้าประธานครับผม
ลูกชายเนาะ
ครับลูกชายฟ้าประธานครับผม
ลูกชายฟ้าประธานแม่เพิ่นเป็นตัวใด
แม่แม่สวยอุทัยครับผม
แม่สวยอุทัยอยู่นำผู้ใดครับ
ครับ แม่สวยอุทัยตอนนี้ประจำการอยู่ที่ราชสีห์อีสานฟาร์มครับผม
ราชสีห์อีสานฟาร์มเนาะ
ครับผม ตัวนี้ก็ออกจากราชสีห์อีสานฟาร์มเลยครับผม
จะ แสดงว่าตัวนี้เกิดจากการผสมจริง
เกิดจากการผสมจริงครับไอ้
ผสมจริงนะครับ
ครับผม
เอาพี่น้องเฮาราชสีห์อีสาน
ครับ
บวกกับอินทรีอีสาน <laughs>
พอยกหัว
เป็นไดพี่น้องครับตัวนี้เกิดจากการผสมจริงนะพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม
แม่สวยอุทัยเนาะ
ครับ
ใหญ่ปานไหนแม่เพิ่น
อ่าแม่เพื่อนร้อยห้าสิบกว่าครับไอ้
ร้อยห้าสิบกว่านะครับ
ครับผม
นี่เพิ่นไปผสมจริงมากพี่น้องเฮา
โตเพื่อนเองนี่ตอนนี้อายุสองปีกว่าครับ
เฉียงนมบ่
ฟันน้ำนมครับไอ้
ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อ
แขวพวมสีห้างครับผมมันได้หลุดครับผมฟันน้ำนมครับ
ครับ ครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะ
ครับผม
นะครับเนี่ยฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกชายฟ้าประทานเกิดจากการผสมจริงนะครับ
ครับ
นี่เลยที่ไปที่มาชัดเจน
ที่ไปที่มาชัดเจนครับประวัติชัดเจน
ก็คือเสียจอดราชสีห์สารนี่เอาไปผสมตัวกับนั่นบินเลย
แมนครับผม
นะครับอันนี้คือที่ไปที่มาชัดเจนอยู่แล้ว
ที่ไปที่มาชัดเจนครับผม
นี่พี่น้องเฮานะครับมาพ่อบัดนี้ขอบังหนาได้บัดนี้
อ่ะพ่อมุนไปเอาหนาบทั้งคุณพ่อก็เสื้อขึ้นเอาหนาบไป เออ ลุกไป
พอ พอเลยพ่อยืนเลยครับยืนยืนบังคับเลยบังคับเลย
พ่อยืนเลย หันหน้าไปทางคุณเออ
ถ้าพอเราเอ่อยังบ่ทันเก่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นี่พ่อกับไม่ครับหัวตะไทยคลิปแรกครับ
ถ่ายคลิปแรกก็เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
พ่อยับมาทั้งหลังไว้ยืนทั้งกลางเออ
ปาดหนาไหมพี่น้องเฮา โอ้ โถ เบิ่งขาพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นเพิ่นปล่อยฝูงสิเหรอ
แม่นครับเพิ่นปล่อยเข้าไปในฝูงมันไม่ค่อยได้ดูแลปานไหนครับควายครับควายยังขาดน้ำเลี้ยงจากน้อยอยู่ครับไอ้
โอ้ ครับ
บ่พื้นว่าผมเห็นลูกฟ้าประทานมาตัวนี้คือพ่อมากเลย
เป็นหนาเป็นตาเนาะ
แม่นครับทั้งหน้าทั้งตาทั้งเขาทั้งแข้งขาคือพ่อแห้งครับไอ้
เป็นเขา เป็นขาเป็นเล็บพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
เล็บเพิ่นไอ้เล็บเล็บหน้าด้านหน้านี่เนาะ
ครับ
ด้านนอกนะครับสิเป็นกบๆเขาเนาะ
ครับ
นะครับนี่พี่น้องเฮาเนี่ย โอ้ขักอยู่พี่น้องครับป๊า
เขานี่บักไงได้เขานี่
ด เขาจังนิ้วนี่
โอ้หาหกนิ้วเลยครับ
โอ้ ขักบ่พี่น้องเฮา
ขนาดควายน้อยฟันน้ำนมนี่นะครับไอ้
ป๊าดถือว่าเต็มควายเนาะ
มันเกิดประทันเงินได้
เกือบ
อันเมนตะโกมเป็นล้านหมดเลยไอ้เนาะ
โอ้ โอ้ โอ้ยได้จีกันโพดแล้วพวกนี้เปียง
ครับ
ป๊าดเขามาผลมาโพดเอา
ผู้ใดมักใส่เขาครับต้องตัวนี้เลยครับ อนาคตเด็กยักษ์
เนาะ
ครับ
ปะทั่ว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  โอ้ขักอยู่เลยพี่น้องเฮาพ่อพ่อจูงวนไปทางพุ่นพ่อไปนี่จูงวนไปพุ่นเลยครับ
ครับครับ วนนะพี่พ่อเออวนมา
จูงจูงลงไปเลยพ่อจูงลงไปพุ่นเลย
วนนะพี่พ่อ
อย่าเข่าห่มอย่าเข่าห่มเพิ่นสิบ่เห็น
พ่อ พ่อมาพี่วนนะพี่วนนะพี่ วนมาสิวนกว้างๆนะพี่
อย่าเข่าห่มเด้ออย่าเข่าห่ม
มาพี่เอาเนี่ยมาพี่วนมาสิ
อ่าไปพุ่นเลยพุ่นเลย
ก็เสียขึ้น
ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังมันนํ
ไปอยู่จูงไปเลยวนไป
จูงวนอยู่ในบริเวณเลยพ่อเออนั่นละนั่นละเออจูงมาบัดนี้วนมาบัดนี้วนมา
วนไปวนไปวนไปน้องกลมเลย
วนมาเลยครับวนมาเลยวนมาเลยวนในวงกลมนี่เลยนี่ อ่าวนเลยครับวนวนขึ้นเลยวนขึ้นเลย
วนไปอีกวนมาวนมาวนมา
นั่นพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้ภาพสิบ่สวยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวจริงนี่โพดแล้วนะครับเพราะว่าถอพอเพิ่นยังบ่ยังบ่ทันเคยออกคลิปจักเทื่อนะครับเนี่ย
จับเลยพ่อจับ
เป็นไดเป็นไดชิงเพิ่นเป็นได
วนออกมาอีกอย่าไปเข่าหุ้ม
อ่าโถเบิ่งไทยพี่น้องเฮาเบิ่งไทยหางเลือกดีเนาะ
หางเลือกครับใครงามครับไอ้
พุ่นน่ะไข่เพิ่นน่ะอู้ไข่เสมอเปี้ยพี่น้องเฮานะครับบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับ
วนเข้าไปหากล้อง
เบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะชิงดีพร้อม หนังหลายเนาะ
ครับ
กระดูกใหญ่หนังหลายพี่น้องเฮานะครับเอายืนพ่อยืนเลยครับบัดนี้ยืนเลย ตึงเป็นไดพี่น้องเฮานะครับ อยู่มาจังน้อยพ่อหันหน้ามาทางหันหน้ามาจังน้อย
ยกขึ้น
บังคับเลยบังคับเลย
เออ
โอ้เทื่อแรกของทบนะครับ
พอจะบังไว้เออ
ควายสิบ่ได้บ่บ่ได้เห็นงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าเน้นเน้นชมตัวจริงนะครับเน้นมาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเฮาแต่ว่าเขากับขานี่อลังการออกมากเลยนะครับ
แมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบานนี่เอาราคามามอดบานนี่มอด
ตัวนี้ผมเปิดไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่น เก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
นะครับเนี่ย
เป็นราคาเปิดราคาห้องไอ้
อุ้ย คักบ่ มอดมอดมาแต่งมอดเร็วมาแต่งเร็ว มาแต่งมาแต่ง แต่พอเราเอาบังคับมันบ่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าควายหูหูได้พี่น้องเฮาเนี่ย
ผมก็จับได้อยู่ดอกครับแต่ว่าผมมันผู้ใหญ่หลายมันงำหวยมืด
โอ้ยบ่เป็นหยังหูจักคือว่าร้อยแปดสิบกว่านั่นนะ <laughs> นี่แม่พี่น้องเฮา นี่นะครับนี่นี่ผู้เคยจับเข้าสนามนี่ยังคักนี่คุณน่ะอ่าน เบิ่งในเปียงอู้เป็นไดพี่น้องเฮาบ่นะ เบิ่งเขานะครับป๊าดโถ โอ้ หนึ่งแสนเท่าไดก่อน
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับราคาเปิดราคาห้องเนาะ
ครับผม ครับ
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ครับคุยได้ครับผม
แลกเปลี่ยนได้บ่บัดนี้
คุยได้ครับได้ทุกแผล
ได้ทุกแผลเนาะ
ครับผม
ได้ทุกแผลนะครับโอ้ เป็นได เออผู้ใหญ่เพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอกว่าคนผู้ใหญ่ก็เบิ่งแน่เนาะ <laughs> อ่าพูดได้ไหม โอ้ ชิงแม่พี่น้องเฮาเหยียดครึ่งนึงนะครับ
หลังตรงดีได้ตัวนี้
เนาะหลังแข็งเนาะ
ครับ หลังแข็งดี
หลังแข็งหลังโคตรกงจุงเลยพี่น้องเฮานะครับ อ่าเป็นเส้นหลังเป็นเส้นหลังเป็นเออเป็นเส้นหลังเป็นข้อนี่ไปทางป่าเงินเนาะ
ครับ
นะครับ โอ้เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเฮาเขาเพิ่นเขาคอกได้บ่มันมอดนี่
ย่างเขาคอกต่ำทุกที่ไอ้ มันก็ที่ว่าเขาจะของน้อยย่างไปเติง
ต้องเอียงคางเขาดิ
แม่นครับบัดนี้เพราะเพราะเติง้เราจะหูจากความเอียงในบัด
โอ อืม มามาหันมาหันมาอีก หันมาอีกรอบกันนะให้พี่น้องได้เบิ่งคักกันนะ โดนโดนเถื่อพี่น้องเฮาเบิ่งควายฟันน้ำนมนะครับเราเขาแบบนี้พี่น้องครับเนี่ยป๊อดตัวบักหลาเอ้ยจะมันเกิดว่าท่านสมัยเงินล้านเนาะ
แม่นอยู่ไอ้
ใครมาได้จีซ้ำว่า ล้านสองล้านนี่ห่วยโพดแล้วตัวนี้ อู้คักบ่พี่น้องเฮา ขาเพิ่นยังมาโพดโพดแท้เนาะ
ขาบักง่ายได้
ขาบักใหญ่เล็บบักใหญ่ขนาดควายจ้อยเด้พี่น้องเฮานี่
ผีเขามันไอ้ เต็มฝ่ามือไปแล้วครับ
<laughs> จักนิ้วนี่หกไป
ต้องหกไหมต้องมีหกไหมครับ
เนาะ โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเฮารอบ่
หนุนโจโก้ได้
พูดน่ะ โอ้คัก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  ตำนี้มันมีหยังเนาะ
รับประกันตามนี้ครับไอ้
เฮาเบิ่งจังซี่คือจังมันใส่รองเท้าบูทเนาะ <laughs> ขามใหญ่กักไหม ปา
คุณเดียว
ดพุ่นนะเบิ้งพี่น้องเฮานะครับขนาดมอดโตบักใหญ่ได้พี่น้องครับนี่ โอ้คักพุ่นนะเบิ้งขาพุ่นนะครับคือป๊อปอายล่ะพี่น้องเฮา โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
คือพอแห้งไอ้ตัวนี้
ไป ไปไปจุงไปเบิ้งตัวต่อไปเฮาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม เก้าพันบาทครับ
ราคาเปิดราคาห้องต่อรองได้นะครับสิแลกสิเปลี่ยนก็โทรมาคุยเลย
ครับ ครับผม ครับ
เนี่ยนะครับได้ทุกแผลน้องมอดว่า ไปเบิ้งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับผม
อู้คักคักคัก อ้าวพี่น้องครับบาดนี้เบิ้งตัวที่สองนะครับชุดที่สองของรายการรายละเอียดมาเลยครับ
ครับตัวนี้ซื้อแม่คำแก้วนะครับ
แม่คำแก้ว
ครับเป็นลูกสาวของเจ้าบ่าวหัวแก้วครับตัวนี้ครับ
ลูกสาวบ้าวหัวแก้วบ้าวหัวแก้วนี่มันลูกไอ้แก้วฟ้าเนาะ
ครับ แก้วฟ้าครับ ครับผม
โอ้พ่อเพิ่นเพื่อนเผือกดิ
พ่อเป็นเพื่อนเป็นเผือกครับแม่เป็นดำ
อ๋อ
ครับ
โอ้เพิ่น
ตัวนี้นี่สูง ร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบ
ครับผม
สี่สิบเก้าประกันได้ปะ
ประกันได้ครับไอ้บ่มีขาดครับผม
ร้อยสี่สิบเก้าลูกตัวแรกเพิ่นสิย่างน้ำกลน่ะ
ลูกตัวแรกครับ
โอ้ปาดตัว
อ่า สถานะแม่นี่ท้องเจ้าเพชรงอกเงยสี่เดือนครับ
เพชรงอกเงย
ครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับไอ้รับประกันท้องครับ
อ๋อ ผสมจริงนี่เนาะ
ผสมจริงครับผม
นี่นะครับเพชรงอกเงยเพิ่นเป็นลูกผู้ใดเหรอ
เพชรงอกเงยลูกผู้ใดครับ <laughs> เอ้ผมก็จำผมจำไม่ได้ครับ
แต่แต่ว่าเป็นควายคอกฟาร์มเพิ่นเล่นบ่เนี่ย
แม่นครับเคยฟาร์มประกวดเขาได้แกนแชมป์หมดแล้วครับเพชรงอกเงยนะครับ
อืมพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
อ่าเพชรงอกเงยพี่น้องครับถ้านี่ก็คอมเมนต์นะเด้อพี่น้องเด้อนะครับคอมเมนต์เพื่อให้พี่น้องผู้ที่บ่รู้นะครับไอ้เขามาอ่านเขามาหยังแน่นะครับคอมเมนต์ให้ผมแน่
ครับผม อ่าลูกสายอายุเจ็ดเดือนครับ เป็นลูกของสร้างอุดรครับผม
เพิ่น อ๋อผสมตัวปะ
บอครับมีเอ่อผสมเทียมครับผม
ผสมหลอด ผสมเทียมเนาะ
ครับผม
นะครับแต่ว่าในท้องนี่คือเพชรงอกเงย
ครับ
ได้จักเดือนก่อน
สี่เดือนครับผม
สี่เดือน
ครับลูกได้เจ็ดเดือนครับ
ตัวยางน้ำกลนนี่เจ็ดเดือน
อันนี้ครับ
ตัวยางน้ำกลนนี่เจ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเฮาใหญ่นะครับร้อยห้าสิบบวกลบเพิ่นประกันให้เลยพี่น้องเฮานี่เป็นควายโค้งสร้างนะครับโค้งสร้างใหญ่เลยแต่ว่าบอกยังไงว่าเป็นเพิ่นเป็นควายที่เพิ่นปล่อยฝูงแล้วมันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ใหญ่ครับแม่นี่ใหญ่ครับไอ้ แม่นครับมันอยากขาดน้ำเลี้ยงแน่จังน้อยครับไอ้
แต่ว่าหนังดีที่พี่น้องเฮานะครับหนังดีนะครับหนังหนังหนาดีหนังหลายดีนะครับแล้วก็โค้งสร้างใหญ่นะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่เลยล่ะตัวนี้ นะครับสายเกี่ยวฟ้านะครับ
ครับผม
เป็นลูกสาวของเบ้าหัวแก้ว
แมนครับผม
พวนนะโอ้แน่นอนว่าพี่น้องเฮาพวนนะ เกิด
ห่วงหมู
เกิดจากแม่แม่ดำ
<laughs> ครับ
พ่อเผือกนะครับตัวนี้
ครับผม
แต่ว่าความสูงนี่โพดแล้ว อืมโอ้แต่ว่าเตรียมควายนี่ร้อยห้าสิบห้าได้ดิเนาะ
อู้มีสิทธิ์รุ่นเลยครับไอ้
เนาะ
ครับ
อันนี้ขนาดเพิ่นเลี้ยงแบบ เคลื่อนมายังเออ <laughs> ที่ว่าเลี้ยงปล่อยก็ได้เนาะ
ครับเพิ่นยังปล่อยเติบอยู่ครับ
โอ้ขักบ่
เพชรงอกเงยเป็นลูกเบ็ดบิ๊กอุทัยครับ
เพชรงอกเงยนี่เป็นลูกบีกุไทย
แมนครับผม
โอ้ นี่พี่น้องเฮา
ในท้องกับหลานบิ๊กอุทัยครับผม
อ่าข้อมูลมาแล้วข้อมูลมาแล้วพี่น้องครับเอา อ่าสายแก้วฟ้า
ครับ
กับสายป่าเงินเนาะ
ครับผม
ในสันปูเนาะ
แมนครับในชั้นปู
ในสันปูสันพะไยนะครับนี่เอา
ครับ
นี่ของแท้เลยบาทนี้คมนี่ครับเปิดบาทเนี่ย
ผมนี่ผมเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
แยกได้ปะ
ก็แยกได้ครับแต่ว่าลุงกันหน่อยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันเพิ่งได้เจ็ดเดือนนะครับแต่ว่าโตมันใหญ่
เอาแต่ว่าแต่ว่า ยกไปให้เพิ่นไปแยกเอาเนาะ
ครับพ่อไปอะไรมาเนี่ย
นี่ นี่นะครับเบิ่งในพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะเบิ่งในเปียง แม่สดนะครับลูกก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องเฮาเนี่ย
สดๆอยู่เลยครับแม่เพื่อน
เรื่องเพิ่นเป็นควายโครงสร้างไงนะครับ
หมูมันอยู่หุ่นมันในห่วงหมู
อ่ามันมันห้นหาหมูแล้ว ลูกก็สิไปหาหมูคือกัน
ครับ
แต่ว่าคอขาลูกหลายๆพี่น้องเฮาพุ่นน่ะเบิ่งคอขาลูกเพิ่นนะครับ
แมนครับผม
ขาใหญ่โถกเถกเลยเป็นลูกชายของสร้างอุดร
ครับผม
นะครับเกิดจากแม่ตัวนี้แหละพี่น้องเฮานะครับร้อยห้าสิบบวกลบนะครับเป็นลูกสาวของบ่าวหัวแก้วนะครับนี่เลย
กินหญ้าเก่งเก่งไงหู
หกหมื่นเท่าไหร่ก่อนคมนี่
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทซื้อสองได้สาม
ครับ ครับผม
นะครับตรวจแล้วได้เนาะทองเนาะ
ตรวจท้องรับประกันท้องมีคลิปวิดีโอในตรวจท้องในเบื้องครับ
โอ้ตรวจแล้วพี่น้องเฮานะครับทองแล้วพร้อมนะครับมีคลิปวิดีโอให้พร้อมนะครับอันนี้เฮาเบิ้งคือยังควายหน่อยนะพี่น้องเฮาแต่ว่าผู้จับน่ะเพิ่นผู้ใหญ่นะครับ
ครับ ผมร้อยแปดสิบกว่าด้วยครับ
ร้อยแปดสิบกว่านะครับนี่ร้อยกว่าโลนะครับผู้จับ <laughs> แต่จับสองคนน้ำหนักทอกันกับควายเนาะ
กลัวอะไรมันได้
โอ้แน่นอนแน่นอนส่งให้ฟรีบ่อีสานบ้านเฮา
อีสานส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีเนาะ
ครับ
ส่งได้ทั่วประเทศเนาะ
ครับผม
นี่เลยพี่น้องครับตำนี้บ่มีเนาะ
รับประกันตำนี้ทุกอย่างครับ
รับประกันตำนี้ให้ทุกอย่างนะครับนี่แน่นอนขนาดเลยไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับ ครับผม
สวยๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
โอ้แน่นอนนานๆเจอที
ครับผม
ลูกสาวบ่าวหัวแก้วนะครับ เบิ่งใหญ่ๆๆเอาพี่น้องเฮาบัดนี้เบิ่งชุดที่สามของรายการนะครับ แม่เผือกลูกเผือกพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
โอ้รายละเอียดมาเลยครับ
ครับตัวนี้ซื้อแม่เอวานะครับผม
แม่เอวา
ครับผม เอวานี่เป็นลูกสาวของบ่าวหัวแก้วคือกันครับตัวนี้ครับ
บ่าวหัวแก้ว
ครับแม่เพื่อนซื้อแม่หงครับ แม่หงนี่เป็นลูกสาวของพญาหงครับผมแม่เพื่อน
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวของแม่ย่าหง
แมนครับผม
แล้วตัวนี้ก็เป็นลูกสาวเป็นหลานสาวของแก้วฟ้า
ครับผม
พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าเบ้าหัวแก้วนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าเนาะ
ครับผม
นี่นะครับโอ้ เปลี่ยนได คือสดแถบเพิ่นได้ยักลูกแล้วนี่
หัวตะลูกแรกตัวนี้แหละครับไอ้
อืม
เขียวคู่ที่สองขึ้นได้เครื่องเดียวครับขึ้นมาบ้านในเต็มครับนั่นเขียวคู่สองขึ้นมาในเต็มด้วย
อย่า โอ้ย
ไว้สดๆนุ่มๆเลยครับ
ปาดเพิ่นคือสูงสูงแท้น่ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับไอ้
โอ้สี่
ตัวนี้
สิบหกประกันได้ป่ะ
ประกันรับประกันสี่สิบหกครับ
รับประกันให้ร้อยสี่สิบหกเลยพี่น้องเฮานะครับร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบกับฟันแท้สองคู่
ครับผม ครับ
ตัวนี้นะครับสิเป็นเผือกยักษ์เลยสิเป็นเผือกใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
เป็นเผือกใหญ่เลยนะครับเพราะว่า
มันห่วงมูก้อยก็ได้
อ่า อ่าตัวนี้ก็คือเฉียวสองคู่นี่มันสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบแล้วนะครับ
ครับผม
บัดนี้แม่เพิ่นใหญ่ปานใดบัดนี้แม่ตัวแม่เพิ่นเลยนี่
แม่เพื่อนเกือบร้อยห้าสิบเพื่อนครับไอ้
แม่เกือบร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผม
อยู่ไสแม่เพิ่นตอนนี้
แม่เพื่อนตอนนี้ผมขายหมูหวานนี่ครับไปหนองบัวลำพูครับ
อ๋อไปเบิ้ง
แม่เพื่อนอ้างแบบนี้ได้
ไปเบิ้งได้บ่
ไปเบิ้งได้ครับรับประกันเลยครับ
อื
ไปชมแม่เพื่อนก็ได้ครับ
ม โอ้พี่น้องเฮานะครับตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้องเฮานี่
เพื่อเพื่อเพื่อนกำลังถามถามอยู่อาจจะได้ไปอยู่น้ำแม่ครับไป
<laughs> โอ้ใหญ่ๆพี่น้องเฮานะครับตัวนี้
แต่ว่าอ่างคักแม่เพื่อนนี่อ่างคักตัวนี้ก็อ่างไง
สูงสูง โอ้เบิ่งในเบียงพี่น้องเฮา
ควายครับ
พุ่นนะครับแล้วลูกเพิ่นน่ะลูกตัวผู้ตัวเมียนั่น
อ่าลูกตัวเมียครับเป็นลูกของเจ้าเพชรงอกเงยครับผม
ลูกเพชรงอกเงยเนาะ
ครับผม
เพชรงอกเงยนี่ก็คือเป็นลูกของบิ๊กอุทัยเนาะ
แมนครับเพิ่งเพิ่งได้อายุได้สี่เดือนครับ
<laughs> ไปแล้วไปเข้าฝูงแล้ว
ควายมันห่วงงูมูอยู่พุ่นเหมือดแม่นกับห่วงงู
โอ้เบิ่งในเปียงพี่น้องเฮา เบิ่งแม่เพิ่นนะครับป๊าดตัว โอ้ใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้อ่างลึกนะครับอ่างลึกเลย แล้วก็อนาคตนี่มีรุ่นเลยครับร้อยห้าสิบนี่บ่ต้องห่วงนะครับนี่
แมนครับ
มีแท้มีแท้เลยนะครับ
หน้าตาสดใสครับครับ
โอ้หางเลือกลามดีโอ้ลูกบ้าวหัวแก้วนี่ถ่ายดีเนาะ
แมนครับผม
ถ่ายเป็นโครงสร้างใหญ่ นะครับพี่น้องเฮา
เมืองเอิกข้าวคุณไอ้
พูดน่ะ พูดน่ะไหม
เว้ย
โอ้จะว่าเพิ่นเลี้ยงเตรียมนี่ซ้ำใดเนี่ย
แมนนี่ดีครับ
ป๊าดตัวพูดน่ะ โอ้ได้การ แม่เพิ่นท้องอีกไปบ่นี่
อันนี้ครับ
แม่เพิ่นท้องอีกไปนี่ตัวนี้
ยังครับลูกเพิ่งได้สี่เดือนครับไอ้
เอาลูกได้สี่เดือนเนาะ
ครับ
ยังบ่ทันผสมนะแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ท้องว่างพี่น้องเฮานะครับตัวนี้มักพอได้ไปใส่เอาเลย
ครับ ครับผม
นะครับบัดนี้โคมนี่นี่แม่กับแม่ลูกกับแม่นี่เขาเปิดจักบาท
ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับไอ้
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
ครับผม
ราคาเปิดราคาห้องต่อรองเอา
ครับผม
แลกเปลี่ยนได้คือเก่า
แลกเปลี่ยนได้ครับคุยได้
แล้วก็ส่งฟรีให้อีสาน
ครับผม
ส่งได้ทั่วไทยเนาะ
ครับผม
เนี่ยพี่น้องเฮานะครับ
ห่วงมูไหล
ลูกมาแล้ว <laughs> พี่น้องเฮาผมเบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูกกับขาหลายคือกัน
<laughs> มาหาแม่เร็ว แมนครับผม
นะครับนี่คือผลงานของเพชรงอกเงยนะครับนั่น ลูกเพิ่นตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาไปรุ่นเลยก็คือย่ายเพิ่นกับร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นก็ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
ครับผม
ตัวน้อยๆนี่ลูกเพชรงอกเงยนี่ก็ไปรุ่นเลยพี่น้องเฮานี่
ครับผม
นี่นะครับแล้วก็แม่เพิ่นนี่มักพอได้ไปใส่เอาเลยท้องว่าง
ครับ
นี่นะครับบอกตรงๆเลยพี่น้องเฮาตำนี้บ่มี
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
อ่านะครับเจ็ดหมื่น
เจ็ดพันบาทครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับผม
โอ้ใหญ่คักตัวนี้เลิกเนาะ
ครับผม
โอ้เลิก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  พูดนะขนาดลูกแรกไว้พี่น้องเฮา
ครับ
อ้าตัวสดสดสด เอาพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ่งผู้ใดหานะครับพ่อพันธุ์เบอร์ใหญ่ๆนะครับหนาลึกตัวนี้ลูกเต่าเราไผครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเจ้าปูตินนะครับ
ห่วยคือคุณคุณแท้
คนทุกคนบางคนอาจจะรู้จักดีครับเจ้าปูตินครับผม
อืม
ก็มีชื่อเสียงในสนามมาก่อนครับ
ป้าดตัวพี่น้องเฮาเบิ่งเอิกนะครับเบิ่งเอิกเบิ่งแข้งเบิ่งขา
อ่า ปูตินนี่เป็นลูกของ เจ้าเอกมงคลครับผม
ปูตินเนาะ
ครับผม
ซื้อเพิ่นเนาะ นะครับเป็นลูกชายของเอกมงคล
ครับผม
แม่เพิ่นเป็นตัวไหนครับเนี่ย
อ่าแม่เพื่อนเป็นแม่วาสนาครับผม
แม่วาสนาอยู่น้ำไผ่ครับ
แม่วาสนาตอนนี้อยู่น้ำเฮียเล็กเพชรงอกเงยครับผม
เพชรงอกเงยเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่กับเพชรงอกเงยฟาร์มพี่น้องเฮานี่นี่นี่เป็นได ป้าเจ้าปูตินเป็นลูกชายของ
เอกมงคลครับผม
เอกมงคล
ครับ
เอกมงคลเนี่ยคือเป็นลูกของปูเบิ่มเนาะ
ครับผม
นี่นะครับปะโถ เบิ้ง
เอกมงคลกับสายปูเบิ้มครับ
โอ้คักอยู่พี่น้องเฮาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้สายประกวดครับสายรอเลยไอ้
เพิ่นเพิ่นเคยเข้าสนามบ่
เคยเข้าสนามอยู่ครับไอ้
มีถ้วยมีถ้วยรางวัลบ่ครับ
ถ้วยรางวัลนี่ผมบ่ได้บ่ได้สอบถามเจ้าของเพื่อนครับ
อืม
แต่ว่าเคยเดินสนามอยู่ครับตัวนี้
โอ้ใหญ่ๆพี่น้องเฮาเพิ่นสูงเท่าใดล่ะครับตัวนี้
ตอนนี้สูงร้อยหกสิบสองบวกลบครับไอ้
ร้อยหกสิบสองบวกลบนะครับ
ครับอายุสามปีห้าเดือนครับผม
ฟันแท้
ฟันแท้สองคู่ครับไอ้
สองคู่เนาะ
ครับผม
นะครับ สามปีห้าเดือนฟันแท้สองคู่นะครับ
ครับ
ร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสองบวกลบหกสิบเอ็ดว่าขาดเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่นะครับแต่ว่าได้ล่ำเง่ามานะครับ บานี้มองเด็ดเลยคืออ่าท้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อท้ายใหญ่ๆตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ อู้ขนาดหลวมๆนี่นี่พี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่งไข่ไข่งามเนาะ
ไข่งามครับหางงาม
โอ้ไข่งามหางงามนะครับลามดีเลิกดีตัวนี้ รอๆเลยมีผลงานไหมครับเนี่ย
ผลงานเพิ่งออกได้ตัวแรกครับผม
อยู่ไสกับผลงานเพิ่น
ผลงานเพิ่นตัวแรกตอนนี้อยู่หนองบัวลำพูครับ
น้องบัวลำพูเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
เป็นตัวแม่สีเผือกครับ
โอ้โหเกิดจากแม่เผือกดิ
ลูก ครับแม่เพิ่นเผือกครับตัวนี้
อ๋อนี่นะครับเจ้าปูตินนะครับ
ครับผม
ใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ อ่าฟัน
หู้ไอ้หู้คักเว้ย
ฟันแท้สองคูนะครับ
ครับผม
อ่าความสูงร้อยหกสิบสองบวกลบนะครับ
ครับ
พุ่นน่ะเพิ่งความใหญ่เพิ่นหน้าเขานะครับส่งเสียเลยหัวโหนกนุ่นนะครับคมตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้คักอยู่
รอครับครับใหญ่บวกงาม
เท่าไหร่ราคา
ตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับผม
เจ้าปูตินนะครับโอ้คักบ่
ครับ
รอคักนะครับตัวนี้หัวใหญ่บ่คักเลยพี่น้องเฮาเบิ้งเอิกนะครับขนาดตัวนี้ชิงหลวมๆไม่ได้พี่น้องเฮาเนี่ย
ครับ
นะครับบ่ได้ว่าอัดอ้วนได้ครับเนี่ย โธ่เพิ่นปล่อยคุ้มฝูงบ่เหรอ
ปล่อยครับ
ปล่อยคุ้มฝูงอยู่เนาะ
แมนครับผม
นะครับเบิ้งชิงเพิ่นเป็นว่าทันเพิ่นว่าเป็นควายอัดนั่นนี่นะ เป็นควายเลี้ยงนะอืม
เอ่อเอาไปงานอุดรปีที่แล้วบ่ครับหรือปีก่อนนี่แหละ
อืม
หนักหนึ่งตันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับ
ตันกว่าติเนี่ย
ตันเอ็ด นี่ครับ หนึ่งตันหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับนี่
โอ้ โอ้ ตันกว่าพี่น้องเฮานะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยพี่น้องเฮาป้าดตัว โธ่ โอ้ดูกกันใหญ่เนาะ
ครับผม
ดูกใหญ่แล้วก็ที่สำคัญของควายตัวนี้เลยมองจุดเด่นเพิ่นเลยคือได้ลึกแล้วก็ได้ยาว
แมนครับผม
นะครับก็บ่บ่ถือว่าเป็นควายที่สูงพะโลพะงานเนาะ
ครับ
เป็นควายที่พอดีพี่น้องเฮานะครับ
สมุดสมุดว่าไง
ครับแต่ว่าเพิ่นแห่งลำชิงเพิ่นเลิกนะครับแล้วก็ยาวพร้อมพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ สองท่อนสามท่อนพุ่นละแล้วเป็นเป็นควายที่ท้ายเปิดมากแค่ตัวนี้
ครับ
พี่น้องเฮาเพิ่นได้ทั้งสายปูเบิ่มเนาะ
ครับผม
นะครับเบิ่งแน่พี่น้องเฮาเบิ่งชิงเพิ่นครับอู้ยาวคักเด้อพี่น้องเด้อเอาเจ้าปูติน ผู้ใดมักก็โทรสอบถามได้นะครับ
อดีตค่าตัวเป็นล้านได้
เนาะ
ครับผม
บัดนี้เฮากับแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยง
ครับผม
หนึ่งแสน
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับนี่พี่น้องเฮา เอาผู้ใดหาไปพัฒนานะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยรอๆนะครับใหญ่ๆยาวๆเบิ่งในเปียง เที่ยวว่าเลี้ยงเลี้ยงเต็มนี่โอ้ตันหาว่าอยู่ แต่ขนาดนี้ก็ตันกว่าละ <laughs>
ครับ
แลกเปลี่ยนได้บ่บัดนี้
คุยได้ครับ
คุยได้เนาะ
ครับถามได้คุยได้
ได้ทุกแผลคือเก่า
ได้ทุกแพ้ครับผม
นั่นไปเบิ่งตัวต่อไปแล้วเฮาตำนี้มีเนาะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
โอ้ส่งฟรีอีสานส่งได้ทั่วไทย
ครับผม
ส่งฟรีรถทั่วโลกอ่ะ
<laughs> ว่าแต่ราคาได้กันส่งเมื่อได้
ส่งเหมือนเนาะโอ้แน่นอนแน่นอนไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับผม ครับผม
รอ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  ไปบอกละเขาคอก อู้รอครับพี่น้องเฮาคมพูดนะ อ๋อตัวเงา
เชือก
เชื่อง อ้าวพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ่งชุดสุดท้ายของรายการนะครับเบิ่งหยักๆใหญ่ๆแล้วบัดนี้มาเบิ่งอ่าตะเปาะแตะแปะเป็นตาหักนะครับพี่น้องเฮานะครับนี่เป็นไดโอ้เผือกพร้อมรายละเอียดมา
ครับตัวนี้ซื้อน้องชานมนะครับผม
ชานม
ครับอายุสองปีหกเดือนครับ
โอ้ได้เฉียวไป
อ่าเขียวกำลังสีล้นครับผม
นี่นะครับสองปีหกนะครับ
ครับตัวนี้สูงร้อยสิบแปดสิบเก้าเซนนะครับ
ฟันแท้กำลังขึ้น ร้อยสิบแปดสิบเก้าเส้น
สถานะท้องเจ้าท้องก้อนสองเดือนครับผม
ท้องก้อนเลยตี
ท้องก้อนเลยครับ ผมเอาไปเข่าห้องการกับหมอบอยผู้เขียวเนี่ยครับ
โอ
ดำร้งระวังไทยนะครับซื้อเฟียดเพิ่น
อืม
ประวัติชัดเจนครับรับประกันของแท้ครับผม
รับประกันของแท้เลย
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
นั่นนี่ครับนี่นี่นี่อันนี้คือผสมเขาโครงการเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม
เนี่ยของแท้แน่นอนนะครับสอบถามเจ้าของได้สอบถามหมอได้
ได้ครับผมเช็คได้เลยครับ
นี่นะครับที่ไปที่มาถือว่าชัดเจน
ครับ
โอ้กับท้องก้อนพี่น้องเฮาเป็นควายแคระที่ให้ลูกที่สมบูรณ์มากเนาะ
แมนครับผม
ท้องก้อนเนาะ
ครับ
นะครับขาบ่โกงบ่โขงบ่งอนะครับเราก็
ครับ
เป็นควายแคระที่ smooth มาก
ครับ
นะครับนี่ท้องก้อนนะครับ อ่าผู้ใดบ่หูจักผู้ใดบ่ทันได้รู้นะครับว่าท้องก้อนเป็นผู้ใดก็เข้าไปค้นหาใน เอ่อ YouTube ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ครับ
เบิ่งพี่น้องเฮานะครับตัวนี้เพิ่นอ่าสองปีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าฟันน้ำนมกำลังสิโลนนะครับสูงร้อยสิบแปด
แมนครับ
สิบเก้าพี่น้องครับสถานะท้องกับท้องก้อนนะครับ
ล้นแล้วไอ้
ฮะ
ล้นแล้ว
ลดแล้วบ่
เดี๋ยวล้นแล้ว
จังสั่นตัวบ่พี่เบิ่ง <laughs> มีแต่ว่าตอนเอาไปผสมตอนเอาไปผสมจังสั่นแล้ว <laughs> เฉียวล้นแล้วนะครับน่าฟันแท้กำลังขึ้นพี่น้องเฮา
ครับ ครับผม ครับผม
นี่เลยบ้านนี้เฮาหูจักบ่ว่าเนี่ยตัวตัวเนี่ยตัวยางน้ำกลนเฮาอยู่นี่เพิ่นเป็นลูกผู้ใด
อ่าคุณเป็นลูกหลานของข้าวเหนียวครับ
เป็นลูกหลานของข้าวเหนียวเป็นหลานของข้าวเหนียวเนาะ
ครับผม ครับเป็นหลานข้าวเหนียวครับพ่อเพิ่นเป็นลูกข้าวเหนียว
มีศักดิ์เป็นหลานของข้าวเหนียวพี่น้องครับ
ผสมกับแม่บ้านๆนะครับ
อืม โอ้แต่ว่าหน้าเขางามนี่เนาะ
หาเขาดีครับไอ้
หน้าเขาดีหน้าเขางามนะครับหางเลือกลามดีพี่น้องเฮา
กินเกี้ยงเลี้ยงไง
เอายืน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 ขอเบิ่งหน้างามพูดน่ะเบิ่งนะครับแต่ว่าเขานี่ออกส่งซอเลยเนาะ
ครับ
เขาบอกไงนะครับคนเขาใหญ่นี่พี่น้องเฮานี่พูดน่ะออกส่งซอเลยผู้ใดหาเผือกแคะนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าเพิ่นก็สมบูรณ์อยู่แล้วก็ผสมพอดีพร้อมเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับการผสมนี่คือชัดเจนพร้อม
ชัดเจนครับประวัติชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยพี่น้องเฮานี่สามารถถามสอบถามรายละเอียดเชิงลึกได้เลยนะครับ
ครับผม
บัดนี้แบ่งปันพี่น้องยังบาทตรงสิ
ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
ไม่ บัดอัน ห้าอย่างหนึ่งคือยังมีแต่ตัวละสองแสนกว่า
ว้าวอันนี้แล้วแต่วาสนาเบื่อครับถ้าเอาไปออกมาตัวทำมาจะไปขายได้เป็นล้านเรื่อย
มันเป็นไปได้เนาะ
เคยเห็นมันเห็นแล้วเนี่ย
เนาะ โอ
<laughs> มันเคย้มีเลยเนี่ยครับ
เนาะ
อันนี้เปิดราคาแบ่งปันพี่น้องครับผม
แบ่งปันพี่น้องนะครับ
ครับ
เพิ่นว่าอ่าอยากเลี้ยงก็อยากเลี้ยง แต่ว่าเลี้ยงควายใหญ่แล้วเลี้ยงควายน้อยมันไปน้ำหมูบ่ได้ มันรอดท้องหมูดีดิ <laughs> โอ้ยพี่น้องเฮานะครับเอา
ครับ
อ่าแม่เผือกนะครับเป็นสาวท้องแรกพี่น้องเฮา
ครับผม
อ่าฟันแท้กำลังสิขึ้นนะครับ ความสูงร้อยสิบแปดสิบเก้าเนาะ
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าครับผม
ร้อยสิบแปดสิบเก้านะครับนี่ผสมท้องก่อนท้องแล้วตรวจแล้วเรียบร้อย
ครับผม
นะครับในท้องชัดเจนนะครับแล้วก็ เอาไปพัฒนาต่อได้เลย
ครับผม
เอาไปรุ่นเลยพี่น้องเฮานะครับถ้าเถือออกมาเป็นตัวแม่กะสีกะ
คันไปซื้อแค่แท้กะสองแสนสามแสนยังไงว่าหน่อยเนาะ
แมนครับมันก็เป็นสองแสนสามแสนผลละ
อันนี้เขาซื้อไปรุ่นห้าออกมากะ
ว่าง่ายๆว่าถ้าเฮาไปซื้ออยู่ในคอกในฟาร์มในหลักเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่านี่ก็เฮาก็เป็นเกษตรกรบ้านเฮา
ครับ
พ่อได้แบ่งกันไป
ครับผม
นะครับเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ต่อได้ปะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อได้
คุยได้ครับ
ส่งฟรีป่ะนี่ทั่วโลกเฮาเนี่ย
ส่งฟรีทั่วโลกคือก็
บัดนี้ส่งมาไอ้มีบักง่ายๆคือบักขายแห้งนี่แลกได้ปะ
ได้คือกันครับ
ได้สิมักสิ
คุยได้ทุกแผลครับ
แลกได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอนเน้นเนาะทุกตัวที่เฮาทายมื้อนี้คือให้เขาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ได้ครับผม
เขาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้อาจจะทายบ่งามซึ่งผมทายคำพี่น้องครับมันมันแต่เว้นมันมันแดดมันควายหรือตัวควาย
ครับ
นะครับสีก็อาจสิเพี้ยนสิหยังไปแน่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไปนํนะครับกับระบบสองระบบเสียงนะครับมื้อนี้ล่มนะครับเอาอีกรอบนะเบอร์โทร
ครับ เบอร์โทรครับผมศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
เจ็ดแปดเก้าสามครับผม
เจ็ดแปดเก้าสาม
ครับผม
นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
บ้านยังก่อน
บ้านหนองว่าทองตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับ ไปง่ายมากสะดวกพี่น้องเฮาอยู่เส้นรอบเมืองเนาะ
อยู่ติดเส้นรอบเมืองครับผม
อ่าติดเส้นรอบเมืองพี่น้องเฮาปักหมุดมาใส่ปักหมุดมา
ครับ อ่าปักหมุดมา บ้านหนองว่าทองเลยก็ได้ครับ
มีอยู่บ่มีลงหมุดอยู่บ่
มีอยู่ครับผม
มีอยู่เนาะ
ครับ
นะครับลงหมุดเลยพี่น้องเฮานะครับบ้านหนองว่าทองนะครับตำบลผักปัง
ครับ
อำเภอภูเขียว
จังหวัดชัยภูมิครับผม
ชัยภูมินะครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมดีๆเสมอมานะครับฝากให้เด้อพี่น้องเด้อหนุ่มน้อยร้อยโลร้อยกิโลพี่น้องครับ
ครับ ครับผม <laughs>
อ่ะสำหรับวันนี้พ่อไว้สำหรับนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ